สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นนิเคอิบ่ายนะครับหุ้นนิเคอิบ่ายของวันที่นะครับของวันที่สี่ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับวันนี้ก็เป็นวันพุธนะครับสีเขียวสีเขียวนำโชคนำสิ่งดีๆมาให้ทุกๆท่านนะครับสำหรับหุ้นนิเคอิจะมีให้ชมวันละ สองคลิปสองรอบนะครับหุ้นนิเคอิเช้าเก้าโมงครึ่งกับหุ้นนิเคอิบ่ายบ่ายโมงครึ่งนะครับขยับเวลาใหม่แล้วนะขยับมาออกบ่ายโมงครึ่งแล้วนะครับก็ช้าขึ้นมาอีกครึ่งชั่วโมงเลยนะครับให้ระมัดระวังเลขด้วยนะเพราะว่าการ เคยเราเคยจับอยู่ตรงนี้แล้วมันขยับมาตรงนี้มันต้อง มันต้องกะระยะให้ถูกนะครับว่ามันจะมาหยุดตรงไหนเลขไหนระหว่างไหนนะครับให้ระมัดระวังช่วงนี้นะครับอ่าอ่า รอบบ่ายให้ระมัดระวังนะรอบเช้านี่ก็ตามปกติอยู่ประมาณนี้นะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยเราก็มาชมกันเลยนะครับรอบบ่ายมีอะไรบ้างนะครับจดเอาทุกตัวนะแล้วไปเลือกดูเอานะครับมาเจ็ดกับแปดนะครับเด่นนะ คู่ของเขาก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้านี่จะมาตัวหนึ่งหรือสองตัวก็ได้นะครับให้ระมัดระวังนะบางทีมันอาจจะไม่มาคู่กันกับเจ็ดกับแปดนะครับประมาณนี้มันอาจจะจับคู่กันเองก็คือคนที่วินนั่นแหละจะได้กินนะครับส่วนถ้าเจ็ดกับแปดมาคนที่ลูดก็จะได้กินนะครับคนที่เจาะนี่มักจะพลาดนะครับประมาณนี้นะ เพราะว่ามัน มันจะมันจะไม่มาแบบนี้ประมาณนี้ อาจารย์จับคู่อย่างนี้มันจะหนีไปอื่นก็คือเจ็ด เจ็ดหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์อะไรเงี้ยประมาณนี้คือมันชอบหนีไปนะครับอ่าอ่ะเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดสองสองเจ็ดเจ็ดสามสองเจ็ดเจ็ดสี่สี่เจ็ดเจ็ดห้าห้าเจ็ดนะครับ ส่วนแปดก็หนึ่งแปดแปดหนึ่งสองแปดแปดสองสามแปดแปดสามสี่แปดแปดสี่ห้าแปดแปดห้านะครับ ระวังมันกินตับกันนะครับเจ็ดแปดแล้วก็เจ็ดเจ็ดแล้วก็ แล้วก็ แปดแปดนะครับอืมอันนี้นะครับระวังอันนี้ให้ระวังเฉยๆนะอ่าประมาณนี้นะครับส่วนอันนี้ก็พิจารณาดูนะครับ เดี๋ยวให้ขยายใหญ่ขึ้นก่อน ขอเน้นที่เจ็ดนะอ่าเจ็ดนะครับ ครับ ส่วนคู่ของเขาก็ขอเน้นที่หนึ่งสองสามนะครับครับ หนึ่งสองสามนะครับสามนี้นะครับส่วนชอบค่อยนำไปใช้ไม่ส่วนไม่ชอบไปลุ้นลม ไม่ความบันเทิงลงไปนะครับ เอา เอาครับ มาดูดูคู่ของเขานะครับนี่นะเด่นดีอยู่แถวๆนี้นะครับแถวข้างหน้านะครับนี่นะครับ นี่เน้นที่เจ็ดเอาเจ็ดเป็นลูกไปวิ่งนะครับอันนี้คือตัวนั้นนะครับประมาณนี้นะครับอ่ะจบกันเลยครับจบเลยครับ ครับโอเคครับตามนี้นะครับเจ็ดนะเน้นที่เจ็ดนะโอเคครับขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับแนวทางวันนี้ก็มีเท่านี้ครับสวัสดีครับ